คุณรู้ไหมคะว่าตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะดึงดูดรักแท้ คนรักที่ใช่ คนรักที่ตรงใจเพียบพร้อมในทุกๆสิ่งทุกๆด้าน โดยการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับโค้ชทัชชี่ในช่อง Touch Self Talk นะคะ ยินดีด้วยนะคะที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ มันจะเป็นคำตอบให้กับคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง และคลิปนี้นะคะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดค่ะ โค้ชนำ2เคล็ดลับดึงดูดคนรัก ดึงดูดรักแท้มาให้คุณนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกก็คือให้คุณนั้น หยุดวิ่งหาความรักค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะกฎแรงดึงดูดจะทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกที่เรานั้นได้ส่งออกไป การที่เราวิ่งตามหาความรัก วิ่งตามโลกภายนอก มันแสดงถึงความขาดแคลนค่ะ ยิ่งวิ่งหาความรัก ความรักมันก็ยิ่งไกลห่างออกไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณเจอนะคะ คุณก็จะเจอแต่ความรักที่มาในรูปแบบของความรักชั่วคราว ยังไงก็จะต้องมีเหตุนะคะ ให้แยกจากกันอยู่ดี แล้วถ้าคุณเริ่มต้นความรักด้วยความขาดแคลนแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะยิ่งเจอเรื่องราวซ้ำๆแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆ คบกับใคร เจอกับใครก็มีแต่เลิกรากันนะคะ แต่ EP นี้เราจะพูดถึงโซเมต พูดถึงคู่แท้รักแท้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหยุดวิ่งตามโลกภายนอก ให้เข้าสู่โลกภายใน โลกภายในคืออะไร หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามนะคะ การกลับมาสู่โลกภายในของคุณนั้นก็คือ การที่คุณกลับมาดูแลตัวเองค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ โค้ชบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนคลื่นความถี่ในตัวของคุณ ปรับไวเบรชั่นในตัวของคุณ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ แต่ได้ผลยอดเยี่ยมที่สุดก็น่าเสียดายนะคะ ที่หลายคนนั้นได้มองข้ามข้อนี้ไป แต่ก็เป็นโชคดีของคุณค่ะ ที่ได้ล่วงรู้ความลับข้อนี้แล้วนะคะ อย่างแรกเลย กลับมาดูแลตัวเองก่อนค่ะ เปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเองใหม่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคลื่นความถี่ของเรานั้น ออร่าของเรานั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ให้คุณลองสังเกตค่ะ คนรอบข้างจะเริ่มมาทักว่าคุณนั้นดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น หรือไม่เวลาเดินไปตามท้องถนนทั่วไปเนี่ย จะมีคนแปลกหน้าหันมายิ้มให้กับคุณ นี่แหละค่ะ คือพลังแห่งการดึงดูด และไม่ว่าคู่รักของคุณ โซเมตของคุณนะคะ จะอยู่ในซีกโลกไหน อยู่ในประเทศไหนในโลกใบนี้ เขาจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคลื่นความถี่ที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากันอย่างแน่นอน นี่คือกฎค่ะ และก็มาถึงความลับในข้อนี้นะคะ คุณจะต้องหยุดคิดถึงความรักที่ล้มเหลวในอดีตค่ะ จักรวาลไม่รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นคุณชอบหรือไม่ชอบ จักรวาลรู้อย่างเดียวว่า ถ้าคุณคิดถึงนั่นแสดงว่าคุณต้องการ จักรวาลมีหน้าที่ส่งมาให้ และนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ใครหลายๆคนนั้นเจอแต่ความผิดหวัง เซ้ำๆในเรื่องของความรักนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีภาพในอดีตมาวนๆหลอกหลอนคุณนะคะให้คุณนั้นใช้กฎแห่งการแทนที่ค่ะกฎแห่งการแทนที่ก็คือการนำภาพนำความทรงจำที่ดีนำความรู้สึกดีๆอาจจะเป็นภาพการท่องเที่ยวหรือช่วงเวลาไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมาแทนที่ภาพเดิมบางคนอาจจะเป็นการนำภาพคนรักในแบบที่คุณต้องการมาแทนที่ก็ได้นะคะในช่วงแรกๆนั้นอาจจะดูเหมือนยากค่ะแต่ให้คุณลองฝึกไปนะคะไม่นานค่ะสมองเขาจะรับรู้ได้และเขาจะเปลี่ยนภาพให้คุณได้เร็วขึ้นคุณรู้ไหมคะบางสิ่งบางอย่างที่จบไปมันจบไปเพื่อให้คุณนั้นได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอ มาถึงข้อที่2กันแล้วนะคะข้อที่2ก็คือการ SelfTalk หรือการโปรแกรมจิตจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยค่ะคือแหล่งที่เก็บข้อมูลในชีวิตของเราเอาไว้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านร้ายในบางคนที่เจอแต่ความรักที่ไม่สมหวังเจอแต่คนเจ้าชู้ความรักที่ผ่านมาไม่เคยโอเคเลยมีแต่ทำให้ร้องไห้เสียใจผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณรู้ไหมคะจิตใต้สำนึกของคุณนั้นเขาจดจำทุกเรื่องราวไว้ได้ทั้งหมดและนำพาคุณให้เจอกับเรื่องซ้ำๆเดิมๆผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรานี่แหละค่ะที่เป็นคนเผลอไปโปรแกรมจิตของตัวเองเผลอไปคิดถึงเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเรานั้นได้เผลอคิดเรื่องนี้ซ้ำๆมาแล้วกี่เดือนกี่ปีเพราะฉะนั้นนะคะทางลัดที่จะดึงดูดคนรักที่ใช่ในแบบที่คุณต้องการก็คือการ SelfTalk หรือโปรแกรมจิตลงข้อมูลชุดใหม่ไปยังจิตใต้สำนึกของคุณค่ะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆความคิดเดิมๆที่นำพาคุณไปสู่ความล้มเหลวในความรักพลิกให้กลายเป็นการนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความรักครั้งใหม่ที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมและสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้จะเลือกคำ SelfTalk ยังไงต้องฟังชุดไหนโค้ชได้จัดทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการสั่งจิตให้อารมณ์ดีสั่งจิตให้คุณนั้นมีเสน่ห์เพิ่มออร่าหรือแม้แต่การสั่งจิตให้คุณมีบุคลิกที่ดีดูเป็นคนมีความมั่นใจสามารถเลือกฟังได้นะคะและที่สำคัญก็คือเปิดฟังได้ทุกเวลาในส่วนของการโปรแกรมจิตในเรื่องความรักนะคะโค้ชจะทำเอาไว้ให้นะคะติดตามได้ใน EP ถัดๆไปสำหรับ SelfTalk หรือโปรแกรมจิตในช่องนี้นะคะโค้ชได้คัดสรรคำพูดที่เป็นบวกคำพูดที่ทรงพลังเพื่อส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเร็วขึ้นถ้าคุณลองนำ2ข้อนี้นะคะไปทำตามโค้ชเชื่อเลยค่ะคุณจะได้เจอคนรักที่ใช่คนที่เพียบพร้อมในทุกสิ่งทุกด้านในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ